สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆที่รักในงานเกษตรรักในงานอาชีพรักในการท่องเที่ยวนะครับ อากาศหนาวๆรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ อากาศหนาวมากนะครับทั้งลมแรงนะครับเมื่อวันก่อนโน้นสิบสององศาครับ ถัดมาสิบสี่ สิบห้า สิบหกวันนี้ครับประมาณสิบหกองศาครับ บวกกับลมแรงด้วยนะครับดูใบนะครับปกติ แรงกว่านี้ครับวันนี้เบาหน่อยครับ โหระพาเราก็หดด้วยครับเจอภาวะหนาวพืชผักก็ใบหดหน่อยๆครับ เราขายใบครับ ส่วนตรงนี้เราปลูกเพิ่มใหม่ครับ อีกสี่สิบห้าวันก็จะได้ผลผลิต ตรงที่บอกว่าทำไมปลูกเพิ่มใหม่ผมอาจจะโละ ด้านขวานะครับแต่ตรงนั้นมีสองสามแถวแล้วนะครับ ปลูกเพิ่มประมาณสามสี่แถว แล้วก็จะโละออกประมาณสองสามแถวเพื่อ เพื่อ ผมดูแล้วน่าจะเป็นเพราะ ต้นแก่ด้วยนะครับ ปลูกตั้งแต่ต้นต้นปีครับ ถ้าต้นเขาแก่ ก็มีส่วนถ้ายังไงเพื่อนๆลองคอมเมนต์แนะนำกันได้นะครับผม ผมคิดว่าต้นเขาแก่แล้วผลผลิตมันก็ดูเหมือนน้อยลงครับ จากเคยได้ประมาณนี้แล้วมัน drop ลงมาประมาณ วันละสามสี่โลแล้วครับคือคือได้น้อยลงครับ ส่วนแปลงนี้เขายังสดอยู่นี่คือมันเท่าที่สังเกตคือว่าแปลงใหม่จะได้ผลผลิตสวยกว่าครับ ก็เลยปลูกเพิ่มใหม่นะครับเพื่อนๆ การหนาวปลูก อ่า ผักรู้สึกว่าเขาจะหด มะเขือก็โอเคนะครับข้ามไปมะเขือหน่อยแต่ ก็ ลูกเขาก็ห่างกว่าหน้าฝนนะครับ เป็นเพราะผมให้ปุ๋ยน้อยไปหรือเปล่าหรือว่าได้น้ำน้อยครับ กลางๆก็เหลืองนิดนึงครับ แต่ยังเก็บผลผลิตได้ครับ ประมาณกุมภาพันธ์อาจจะโละออก โละก็คือเอาเอาออกนะครับไม่ทำสาวนะครับ จะปลูกผักไห่หวานต่อครับเพราะสั่งพันธุ์ผักไห่หวานไว้เยอะนะครับผักไห่หวานเป็นพืช สำหรับผมถือว่าเป็นพืชใหม่สำหรับผมนะครับผมอยู่ภาคกลางผมไม่เคยทานนะครับ ผมไปดูต้นพันธุ์ผมยังนึกว่าเป็นต้นมะระขี้นกนะครับ พอไปยืนดูที่เขาทำมันอ่าเขาอธิบายว่าคนละแบบกันเพราะไม่มีลูกครับ มะระขี้นกจะมีลูกครับ เดี๋ยวเจอกับผักไห่หวานกันต่อนะครับวันนี้พามาดูแปลงโหระพาเพื่อนๆแนะนำกันได้นะครับผมฉีดหลายอย่างแล้วฉีด ยืดใบยืดยอดอะไรประมาณนี้ก็ได้ยังแค่ได้ได้ได้แค่นี้ครับ ดูแล้วไม่สวยครับ ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับคนเกษตรพากินพาเที่ยวครับแปลงโหระพาเดี๋ยวจะ ปลูกกะเพราเพิ่มใหม่ด้วยนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ